เปิดข่าวเด่นเจาะประเด็นดัง
รัฐบาลสวนดุสิตโพลเขานะครับดำเนินการทำการสำรวจนะครับแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามนะครับเวทีรับฟังความคิดเห็นนะครับที่ มีการพูดคุยเรื่องสามพลังปฏิรูปประเทศกันก่อนนะครับ
ค่ะ
เราจะไปพูดคุยกับดร.นะครับถวิลวดีบุรีกุลกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการนะครับการมีส่วนร่วมและก็รับฟังความคิดเห็นของประชาชนสวัสดีครับอาจารย์ถวิลครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ถวิลวดีครับกระบวนการในการรับฟังความคิดเห็นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นไงบ้างครับ
ก็เรียบร้อยนะคะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็มีประชาชนเนี่ยมาร่วมกิจกรรมก็คับคั่งแล้วก็มาจากหลากหลายนะคะเพราะว่า
ครับ
มันเป็นไปตามที่เราตั้งเป้าไว้ก็คือมาจากกลุ่มที่เราไปสุ่มตัวอย่างแล้วก็เชิญมาแล้วก็กลุ่มเฉพาะที่มีความสนใจในทางการเมืองต่างกันแล้วก็กลุ่มพวก เยาวชน กลุ่มผู้พิการกลุ่มผู้นำศาสนาอย่างเงี้ยนะคะก็มีกลุ่มนี้มาด้วย
ครับ
แล้วก็ได้รับความคิดเห็นจากประชาชนเนี่ยที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์กับการยกร่างรัฐธรรมนูญอย่างยิ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ
ข้อเสนอที่เรื่องของการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับที่ ดูเหมือนว่าประชาชนต้องการในเวทีที่สุพรรณบุรีนี่มีอะไรพอจะลงรายละเอียดได้ไหมครับท่านอาจารย์ถวิลวดีครับ
ประเด็นที่ ประชาชนเห็นพ้องต้องกันนะคะว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะมีแล้วก็
ครับ
อาจจะนำไปสู่การปฏิรูปในอนาคตด้วยนะคะก็คือการแก้ปัญหาการทุจริต
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่ออกมาอย่างชัดเจนมากนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการทุจริตในวงการราชการหรือในภาคการเมือง ทั้งหลายเนี่ยนะคะแล้วก็เชื่อมไปถึงภาคเอกชนเนี่ยประชาชนอยากจะให้มีการแก้ไขโดยด่วนแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็จะช่วยตรวจสอบคือเขามองว่าประชาชนต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบ
ครับ
การจัดซื้อจัดจ้างของรัฐ
ครับ
รวมทั้งตรวจสอบนักการเมืองที่ทุจริตการทำงานทางการเมืองการทำงานของข้าราชการด้วยซึ่งเขาเต็มใจที่จะเป็นผู้ตรวจสอบนะคะเพราะฉะนั้นต้องสร้างความเข้มแข็งของภาคพลเมืองให้เกิดขึ้นอันนี้เขาเห็นพ้องต้องกันนอกจากนี้เนี่ยประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมหมายถึงว่าความเป็นอยู่ของพวกเขาเนี่ยจะต้องได้รับการดูแลนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการ
ครับ ครับ
เขียนในรัฐธรรมนูญก็ควรจะเขียนเรื่องของสวัสดิการที่รัฐจะต้องจัดให้เขานะคะนั่นเองเป็นที่มาของแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐที่จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการจัดสวัสดิการรวมทั้งสิทธิ์ของเขาที่จะเข้าถึงการศึกษานั่นเขาก็ให้ความสำคัญกับลูกหลานของเขาเนี่ยจะต้องมีการศึกษาที่ดีมีสิทธิ์ในการรับการศึกษาอย่างน้อยกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็การศึกษาที่ดีที่จะต้องมีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะทั้งผู้สอนผู้เรียนอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาให้ความสำคัญแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ
ครับ ครับ ครับ
การมีนักการเมืองที่ดีแล้วก็เป็นพลเมืองดีซึ่ง
ครับ
ค่ะ
พ้องไปด้วยกันคือเขามองว่าประชาชนเองก็ต้องปรับปรุงตัวเองด้วยต้องมีความเป็นพลเมืองดีมีหน้าที่ที่จะต้องกระทำในฐานะเป็นพลเมืองของชาติอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
ครับ
มีสิทธิเสรีภาพแล้วก็ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เพราะว่าเรามีกลุ่มคนที่มาจากชาติพันธุ์นะคะก็มาร่วมด้วยอย่างเช่นเผ่าปกากยออะไรเงี้ยนะคะที่มาจาก
ครับ
ค่ะ
ราชบุรีกาญจนบุรีเนี่ยเขาก็พูดถึง ความลำบากของเขาในการที่จะอยู่ในพื้นที่ที่เขาอยู่ตอนนี้เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของสิทธิการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างเงี้ยด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับมาถึงประเด็นที่เกี่ยวพันกับการเมืองนะครับที่ในภาคการเมืองเขายังมีข้อถกเถียงกันอยู่แม้ว่าจะมีข้อสรุปในเบื้องต้นเรื่องที่มาของนายกรัฐมนตรีคนนอกแล้วก็เรื่องของกระบวนการนะครับการจัดการเลือกตั้งตรงนี้ในส่วนของเวทีได้มีการสะท้อนความคิดกันไหมครับท่านอาจารย์ถวิลวดีครับ
มีแต่ไม่เยอะมีแต่ไม่เยอะค่ะเพราะว่าประชาชนให้ความสำคัญในประเด็นที่ไกลแล้วใหญ่กว่านั้นนะคะ
ครับ
คือเขามองว่าถ้านักการเมืองดีแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงก็คงเป็นไปตามครรลองอะนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องของ จะที่มาของนักการเมืองหรือผู้นำก็พูดถึงผู้นำที่ดีมีคุณสมบัติอย่างไร
ครับ ครับ
อย่างนี้เลยอะค่ะคือเขาไม่ได้ลงไปในรายละเอียดแบบนั้นเพราะว่าเขามองว่าอันนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องมาศึกษากันอย่างลึกซึ้งอีกทีหนึ่งถึง
อ่า ครับ ครับ
ค่ะ
ข้อดีข้อเสีย
ครับ
ของแต่ละระบบแต่เขามองถึงการได้มาซึ่งผู้นำซึ่งจะต้องเป็นคนที่มี
ครับ
ทุนเป็นคนที่มีทรัพยากรในตัวเองก็คือความรู้ความสามารถอันนี้มีการพูดกันในเรื่องของการได้มาซึ่งผู้นำเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยระบบเลือกตั้งมันจะต้องสอดคล้องที่จะทำให้ได้ผู้นำในระดับนั้นนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ผู้นำที่ดีในนิยามของชาวบ้านหรือว่านักการเมืองที่ดีพอจะลงรายละเอียดได้ไหมครับดร.ถวิลวดีครับ
เท่าที่พอจะ จำได้เมื่อวานนี้นะคะ
ครับ
ก็คือ มีความรู้ความสามารถนะคะก็คืออย่างที่เราทั่วไปต้องการอยู่แล้วแล้วก็
ฮะ ครับ
ซื่อสัตย์สุจริตอันนี้คือเขาไม่มีใครที่จะชอบนักการเมืองที่ไม่สุจริตนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วมันก็ออกมาชัดในเรื่องของ ชาวบ้านนี่ไม่ต้องการเห็นการทุจริตเกิดขึ้นในประเทศไทย
ครับ
แล้วจะทำยังไงแล้วเขาก็บอกมาตรการที่จะต้องป้องกันในเรื่องของการถอดถอนได้ง่ายอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของเทอมเรื่องของวาระในการดำรงตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นในระดับท้องถิ่นระดับ
ครับ
ท้องที่ในที่นี้หมายถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ไปจนกระทั่งถึงระดับประเทศซึ่งจะต้องมีวาระการดำรงตำแหน่งและมีการ
ค่ะ
เข้ามาสู่ตำแหน่งโดยการเลือกตั้งทั้งสิ้นนะคะอันนี้ก็คือ
ครับ
อืม
คงจะพอเข้าใจได้ว่าคำถามที่คุณถามเมื่อกี้หมายถึงอะไร
ครับ ครับ ครับผมครับ
อืม
แล้วก็เวทีต่อไปเราจะมีที่จังหวัดไหนภาคไหนครับ
เดี๋ยววันที่ 22 23 นี้ค่ะก็จัดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ครับ
ค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะเพราะว่า
ครับ
ก็เป็นเวทีที่ประชาชนให้ความสำคัญมากแล้วก็การไปติดตามประชาชนเนี่ยก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะแล้วก็ถัดจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเวทีที่จังหวัดเชียงใหม่สุราษฎร์ธานีเชียงใหม่แล้วก็จะตามไปถึงอุดรนะคะสุรินทร์แล้วก็จังหวัดสงขลาแล้วก็
ครับ
มีที่ชลบุรีแล้วก็กรุงเทพเป็นเวทีสุดท้ายค่ะ
ครับก็จะไปครับเปิดเวทีนะครับช่วงแรกเนี่ย ในส่วนของเวทีละภาคก่อนแล้วก็จะมาซ้ำนะครับ กันอีกทีหนึ่งในหลายๆจังหวัดที่เป็นจังหวัดใหญ่ๆของแต่ละภาค
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เองเนี่ยพอไปที่สุพรรณบุรีแล้วเห็นแนวโน้มนะครับที่มันสามารถที่จะเป็นเวทีที่จะพูดคุยสะท้อนความคิดเห็นของประชาชนได้ตรงนี้รู้สึกว่าลดความกดดันลงบ้างไหมครับในเวทีรับฟังความคิดเห็นที่จะทำในเวทีต่อไป
ก็ลดความกดดันลงเยอะค่ะเพราะว่า
กับ
ในที่สุดก็รู้ปัญหาที่แท้จริงหลายๆเรื่องนะคะ
กับ ฮะ
ค่ะ
แล้วก็น่าสนใจอย่างเช่นเขาไม่ต้องการให้มีอำนาจเหนือตลาดเพราะว่าการทำมาหากินลำบากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ค่ะ
นะคะซึ่งเราก็ได้ยินจากปากของแม่ค้าที่สุพรรณออกมาเลยอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
อืม
ก็ลำบากมากเพราะว่ามีห้างใหญ่มาแล้วเขาขายของไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็ไปพ่วงกับเรื่องของการ
อ่า ครับ
ลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง
ครับ
ค่ะ
เรากำลังจะร่างรัฐธรรมนูญที่ให้มีภาคส่วนหนึ่งที่เขียนถึงการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำเนี่ยเพราะฉะนั้น
ครับ
มันก็ต้องมองไปเรื่องพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ยเป็นการยืนยันว่าสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่เนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากแล้วก็ลดความกดดันลงไปเยอะเพราะว่าเวทีนี้ประชาชนก็น่ารักมากและให้ความร่วมมือมากแล้วตอนแรกพอไปเชิญเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยากจะมาไม่รู้จะมายังไงเขาจะไม่มีความรู้ทางการเมืองจะให้ฉันไปพูดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ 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 ครับ
แต่พอมาถึงเวทีเนี่ยเขาเข้าใจปุ๊บเขาก็มาขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณว่าที่เชิญเขามาแล้วที่ ภาคภูมิใจที่เขาเป็นผู้ที่ถูกเลือกอะค่ะ
ครับผมครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านดร.ถวิลวดีบุรีกุลมากครับที่เกี่ยวกับทางรายการแล้วก็ทำให้เราได้เห็นภาวะขับเคลื่อนการแสดงความคิดเห็นของประชาชนในการที่ต้องการมีส่วนร่วมในการปฏิรูปประเทศขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
นะคะดร.ถวิลวดีบุรีกุลค่ะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการการมีส่วนร่วมและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เปิดข่าวเด่นเจาะประเด็นดัง